การผลิตเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศอินทรีย์ พันธุ์ผสมเปิด ลักษณะทั่วไปของมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นพืชอายุสั้น มีอายุการเก็บเกี่ยว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ วัน เจริญเติบโตได้เกือบทุกสภาพดิน แต่เจริญได้ดีในดินร่วน ค่า พี เอช หกถึงหกจุดแปด ไม่ชอบน้ำขังแฉะ และต้องการแสงแดดเต็มที่ทั้งวัน พันธุ์แนะนำของกรมวิชาการเกษตรได้แก่ ศรีสะเกษหนึ่ง ศรีสะเกษสอง และศรีสะเกษสิบเก้า หลักการสำคัญในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศอินทรีย์ ข้อกำหนดมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ หนึ่ง พื้นที่และแหล่งน้ำ สอง การวางแผน สาม เมล็ดพันธุ์และส่วนขยายเมล็ดพันธุ์ สี่ การจัดการและการบำรุงดิน ห้า การจัดการศัตรูพืช หก การเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว เจ็ด การบรรจุหีบห่อและการเก็บรักษา แปด การแสดงฉลากและการกล่าวอ้าง เก้า การบันทึกข้อมูลการผลิตและการทวนสอบ ขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การเลือกพื้นที่ สอง การเตรียมดินและแปลงปลูก สาม การเพาะกล้า สี่ การปลูก ห้า การดูแลรักษา หก การเก็บเกี่ยว เจ็ด การรักษาความสะอาดและคัดบรรจุเมล็ดพันธุ์ การเลือกพื้นที่ ควรปลูกให้ห่างจากแปลงมะเขือเทศพันธุ์อื่นอย่างน้อย ห้าสิบ เมตร เพื่อป้องกันการผสมข้ามพันธุ์อื่น การเตรียมดินและแปลงปลูก เริ่มจากการไถเตรียมพื้นที่ปลูก การไถแปลงตากดิน วิเคราะห์ธาตุอาหาร การไถพรวนยกแปลง การติดตั้งระบบน้ำหยด คลุมแปลง และการปรับปรุงบำรุงดิน การเพาะกล้า เมื่อต้นมะเขือเทศงอก มีอายุ ห้าถึงเจ็ด วัน ให้คัดต้นผิดปกติที่มีลักษณะแสดงให้เห็นว่าไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติ เช่น รากกุด ลำต้นบิดเป็นเกลียว และรากเน่า เป็นต้น ส่วนต้นอ่อนปกติจะมีลักษณะส่วนที่สำคัญ ได้แก่ ราก ลำต้น และใบเลี้ยงเจริญเติบโตสมบูรณ์ ที่สามารถเจริญเติบโตเป็นต้นพืชต่อไปได้ การปลูก เมื่อต้นกล้ามีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ให้ทำการย้ายปลูกในแปลงปลูกที่เตรียมไว้ ระยะ ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร แปลงปลูกมะเขือเทศควรคลุมด้วยพลาสติกดำเพื่อป้องกันวัชพืช การปักค้างทำเป็นรูปกระโจม เพื่อใช้ผูกดึงต้นมะเขือเทศไม่ให้สัมผัสกับพื้นดิน ต้นมะเขือเทศหลังปลูก เมื่อมีอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน จะเริ่มออกดอก การดูแลรักษา ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ระยะเริ่มออกดอก โดยใส่ปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมมูลไก่ เพื่อเพิ่มธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ที่มีความสัมพันธ์ต่อการสร้างดอก ผล และเมล็ด การตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งและใบที่ไม่สมบูรณ์และเป็นโรคนำไปฝังกลบนอกแปลงปลูก เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรค การกำจัดวัชพืช กำจัดวัชพืชในแปลงปลูก ช่วง เจ็ดถึงสิบ วันแรกหลังการปลูก โดยถอนทิ้งนอกแปลงปลูก พร้อมกับใส่ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักครั้งที่สอง เพื่อไม่ให้วัชพืชแย่งธาตุอาหารจากต้นมะเขือเทศ โรคและแมลงศัตรูพืชที่มักพบในแปลงมะเขือเทศ แมลงศัตรูพืชได้แก่ เพลี้ยอ่อน หนอนกระทู้ผัก แมลงหวี่ขาว เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ เป็นต้น โรคพืชได้แก่ โรคเหี่ยวเขียวหรือโรคเหี่ยวเหลือง โรคใบไหม้ โรคแอนแทรคโนส โรคใบจุด เป็นต้น การป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ หนึ่ง กับดักกาวเหนียว สอง สมุนไพรไล่แมลง ใช้น้ำส้มควันไม้ ผสมน้ำอัตรา สี่ ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สามารถป้องกันศัตรูพืชได้ สาม เชื้อราบิวเวอเรีย ใช้เชื้อราบิวเวอเรีย หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร กรองน้ำแล้วนำไปฉีดพ่นลำต้นและใบ พ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน สามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชได้ สี่ เชื้อราไตรโคเดอร์มา ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร กรองน้ำแล้วนำไปฉีดพ่นใบในตอนเย็น พ่นทุก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน สามารถกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ การเก็บเกี่ยว ผลมะเขือเทศจะเริ่มสุกแก่เมื่อมีอายุ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน โดยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงจึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ การทำความสะอาดและการคัดบรรจุเมล็ดพันธุ์ เริ่มจากการผ่าผลมะเขือเทศ จากนั้นการคัดแยกเนื้อออกจากเมล็ด หรือการใช้เครื่องสีคัดแยกเนื้อออกจากเมล็ด แล้วทำการหมักเมล็ดมะเขือเทศอย่างน้อยหนึ่งคืน จะได้เมล็ดพันธุ์มะเขือเทศหมัก เมื่อได้เมล็ดพันธุ์มะเขือเทศที่หมักแล้ว นำเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศหมักมาล้างเมล็ด สองถึงสาม ครั้ง และนำมาตากในที่ร่ม สามถึงห้า วัน ระหว่างตากให้คนหรือคลุกเคล้าทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้เมล็ดจับกันเป็นก้อน คัดแยกเมล็ดที่เล็ก ลีบ และสิ่งเจือปนออกจากเมล็ดดี จากนั้นเราก็จะได้เมล็ดดี สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สถาบันวิจัยพืชสวน โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า แปด สาม